สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ชิ่งหนี บิ๊กป้อมไม่ตอบปม เคลียร์ใจ บิ๊กตู่ โยนวิษณุแจงแล้ว เรื่องนายกรักษาการ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์หลังประชุมคณะรัฐมนตรี กรณีมีการระบุเรื่องของนายกรัฐมนตรีรักษาการหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่านายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีบอกแล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ในเรื่องนี้แล้วหรือยัง เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วหรือยัง พลเอกประวิตรปฏิเสธคำถามก่อนขึ้นรถเดินทางกลับทันที พลังประชารัฐไม่ปล่อยวาง นัดถกปมพิเชษฐ์คุยฝ่ายค้าน เชื่อเสียงหนุนรัฐบาลอย่างแน่นปึก นายนิโรธสุนทรเลขา สสนครสวรรค์ พรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมว่า วิปรัฐบาลนัดประชุม สิบเจ็ด พฤษภาคม ผ่านระบบซูม เนื่องจากยังมีสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และยังเป็นช่วงปิดสมัยประชุมสภา เบื้องต้น มีวาระหรือเรื่องการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นยังไม่มีการหารือเพราะต้องรอให้ฝ่ายค้านยื่นญัตติก่อน ความคืบหน้าล่าสุด มีจุกณัฐวุฒิปล่อยข้อสอบ หก ข้อ วิชาการเมืองให้อภิสิทธิ์ตอบคำถาม สาม พฤษภาคม นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ นักกิจกรรมทางการเมือง อดีตเลขาธิการนปช อดีตประธานยุทธศาสตร์ หาเสียงเลือกตั้งพรรคไทยรักษาชาติ เขียนข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว แสดงความคิดเห็นตั้งข้อสอบวิชาการเมือง ต่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ระบุข้อความว่า หลายคนแสดงความคิดเห็น ถือว่าชัดเจน ครบถ้วน แต่เจ้าตัวยังอธิบายตอบโต้ จึงขอความร่วมมือสนทนาด้วย ข้อสอบกลางภาค วิชาการเมืองการปกครอง สำหรับนายอภิสิทธิ์ หนึ่ง ประเทศประชาธิปไตยใดในโลกยอมรับหลักการว่า ถ้ารัฐบาลทำไม่ดีแล้ว ต้องถูกรัฐประหาร จงยกตัวอย่างและอธิบาย สอง ในประเทศไทย รัฐบาลเลือกตั้งที่ถูกชุมนุมต่อต้าน แล้วยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน ฝ่ายค้านที่จัดม็อบบอยคอตเลือกตั้ง ขัดขวางการรับสมัคร และลงคะแนน ฝ่ายใดคือเงื่อนไขของการรัฐประหาร และฝ่ายใดสนับสนุนการสืบทอดอำนาจ พายเรือให้เผด็จการนั่ง สาม ประวัติศาสตร์การเมืองไทย เคยมีหัวหน้าพรรคการเมืองคนใด บอยคอตการเลือกตั้งสองครั้ง ทำทางให้รัฐประหารสองหน ปราบปรามประชาชนตายเป็นร้อย จนกลายเป็นพรรคครึ่งร้อย ส่องกระจกแล้วอธิบาย สี่ ข้อกล่าวหารัฐบาลอื่นว่า เอื้อประโยชน์ให้คนในครอบครัวและพวกพ้องทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรม ตลอดจนกลไกการตรวจสอบทั้งหลายรวมถึงองค์กรอิสระ มีในรัฐบาลปัจจุบันหรือไม่ ถ้าเห็นว่ามีเหตุใดไม่เคยวิจารณ์และตักเตือนว่าอาจถูกรัฐประหาร ถ้าเห็นว่าไม่มีไม่ต้องอธิบายเอาที่สบายใจ ห้า ตลอดเวลา แปด ปี นี่คือการเมืองปฏิรูปตามที่เคยเรียกร้องหรือไม่อย่างไร หก เมื่อไหร่จะเลิกปลอม ความคืบหน้า โรม วอร์มรอขย่มศึกซักฟอก เตรียมเครื่องประหารหัวสุนัข ลั่นไม่ไว้หน้าใคร ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ ถึงการประเมินความเข้มข้นในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังใกล้จะมาถึง นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่า ชัดเจนว่ารัฐบาลอ่อนแอลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งภายในยังไม่มีใครยืนยันได้ว่าขั้วของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย จะยกมือโหวตให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหรือไม่ ถ้าฝ่ายค้านทำให้การอภิปรายมีน้ำหนัก อาจทำให้เกิดสภาวะ หมาตาย เห็บกระโดด แต่ไม่มีใครตอบได้ว่าในที่สุดจะเกิดภาพนั้นหรือไม่ ปัจจัยชี้ขาดคือเสียงในสภาหลายๆเสียง โดยเฉพาะคนที่ยังสนับสนุนรัฐบาลขณะนี้ยังไม่มีใครออกมาบอกว่าจะไม่โหวตพลเอกประยุทธ์ แต่ถ้าฝ่ายค้านอภิปรายโน้มน้าวสังคมได้ โอกาสที่จะเกิดหมาตายเห็บกระโดดก็จะมี ส่วนเรื่องของกระแสนายกสำรองหรือเรื่องพรรคเล็กกลุ่ม สิบหก คุยกับฝ่ายค้านเป็นการเอาจริงหรือแค่เรียกราคานั้น ตนมองว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ อาจจะเป็นการเรียกราคายืมมือฝ่ายค้านเพื่อเจรจาให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการจากฝั่งรัฐบาลแพงขึ้นก็ได้ นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าการที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังเก็บขุนพลอย่างร้อยเอกธรรมนัสไว้เป็นพรรคพวก มันยังคงมีความขัดแย้ง มากแน่ การที่คนเป็นนายกไม่สามารถจัดการคนที่พยายามทำลายตำแหน่งของตัวเองได้แสดงว่าอิทธิพลหรือฤทธิเดชของพลเอกประยุทธ์น้อยลงแล้วส่วนข่าวลือที่ว่าพลเอกประวิตรต้องการเป็นนายกมีมานานแล้ว บางทีข่าวลือที่อยู่นานๆอาจกลายเป็นข่าวจริงก็ได้ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง รากฐานแห่งวลีนายกสำรองประยุทธ์จันทร์โอชาคือเป้าใหญ่ พรันที่วรีว่าด้วย นายกสำรอง ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นแนวโน้มหนึ่งในทางการเมือง นั่นหมายถึง สภาวะที่ดำรงอยู่อย่างไม่แน่นอนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากสำรวจปรากฏการณ์อันก่อให้เกิดคำถามนี้ขึ้นจากทำเนียบรัฐบาล เหมือนกับจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุ อุบัติเหตุจากคำถามของผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลไม่ว่าจะต่อนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะต่อรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และรวมถึงรัฐมนตรีอื่นๆที่แวดล้อมอยู่โดยรอบ ทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยเฉพาะในพรรคพลังประชารัฐที่คำตอบดำเนินไปในลักษณะน้ำท่วมปาก ก็ต้องยอมรับว่าการผลักดันในเรื่องของนายกสำรองมิได้เป็นเรื่องอุบัติเหตุตรงกันข้ามเกิดขึ้นและดำรงอยู่ ดำเนินไปอย่างสอดรับกับสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันขณะเป็นอย่างสูง นั่นหมายถึงการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีปัญหาและก่อให้เกิดความต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง ยิ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยืนยันความต้องการที่จะไปต่อในทางการเมืองมากเพียงใด หากความต้องการนี้สวนทางกับสภาพความต้องการของสังคมแนวโน้มในการต้านจะกลายเป็นกระแส และการขานรับตระเตรียมอันมาจากพรรคและกลุ่มทางการเมืองที่แสดงออกอย่างต่อเนื่องจะแสดงลักษณะกำมันออกมา นั่นก็คือการโยนหินถามทางอันมาจากพรรคเศรษฐกิจไทยไม่ว่าจะด้วยพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา ไม่ว่าจะด้วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็กลายเป็นความจริงในที่สุด เฉพาะหน้าก็คือเมื่อยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของพรรคร่วมฝ่ายค้าน จะได้ถูกสนองรับอย่างเอาการเอางานจากภายในของพรรคร่วมรัฐบาล ต้องยอมรับว่ากลยุทธ์การเสนอและปั่นวลีว่าด้วยนายกสำรองขึ้นมามีเป้าหมายเด่นชัดอย่างที่สุด นั่นก็คือ ปลายหอกพุ่งตรงไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยมีชื่อของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแคนดิเดต กลยุทธ์จึงสะท้อนการต่อสู้กันเองภายในสามปอท่ามกลาง คำยืนยันจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าไม่เคยปรารถนาเลย ในที่สุดลับลวงพรางก็ย้อนสอนมาเล่นงานพี่น้องสามปอ